ครับมาอีกแล้วครับ เลือกงานครับตอนนี้ สัมภาษณ์ป๋าอ๋องก่อนเป็นจั่งใดบุนี่
เหนื่อยมากเลยวันนี้ หนักมากเลย
สองพ่นสองมือ
สองโพนสองวัน สามโพน ข้อกระดูกด้วยนะ
ฮะ
ข้อกระดูกด้วย
อิหยังก่อ กระดูกอิหยังเพิ่นว่ากระดูกอิหยัง
ไม่รู้จักกระดูกอะไรไม่รู้
<laughs> แต่เจ้าของนายังบ่ฮู้
แมน พอไอ้พวกนี่แหละกระดูก
นี่ครับพ่นนี่พ่นแรกครับ
เออ
พ่นใหญ่
ไฟภูเขาไฟ พวกนี้
เออพ่นที่สองนี่ได้ต่อ ออกแล้ว
คุณพวกที่สามอยู่ผมปักใหม่
ต้นไม้ใหญ่บ่
แมน
นี่ครับ
นี่ละเป็นท่านในสามถึงลอตเตอรี่นี่ละมองหมอลำ
รถคันเดียวครับปรับอยู่นี่ เอามาลงผีเห็นบ่
แมน
บุญลงไฟนี่โอ้ย
เกณฑ์ไว้คือเฮ็ดหมอลำนี่นี่ ต่างวิธีหมอลำไฟฟ้าก็มีต่อมาเลย หมอลำย่ำเป็นขึ้นในย่ำเว้น
เอายามบินบ่
แม่นเนี่ยเลี้ยงหน่อยเขาปลาไหลมันขึ้นเบา
แม่นแม่นคือว่าล่ะวะ มันก็จักสิเสียงหยังเสียงมีดเสียงดาบไว้นำข้างต้นไม้แล้ว
ไม่ได้เราต้อง ย่ำเว้น
คักปวดแล้วนี่ดินจังซี่
อืม
ง่ายหมองเนาะหมองหมองไฟมันอยู่แถวนี้หมองไฟนี่
แม่น
สั่นก็จุดอยู่วัดป่าพอดี อ่ะป๋าอ๋องกับเสียนู่นครับเนี่ย
ไปแล้ว
นั่นไม่เนาะพอแต่ว่าหมองไฟขึ้นนี่ล่ะ ผู้ใดเนาะอาจารย์ป๋องวะ อืมครับ
ยังจะทำไป
บ่ได้พักจักเที่ยครับคันนี้ ถ้าเอาอีกคันหนึ่งมาซอยครับ ถ้าเอาหาสิบเอ็ดมาซอย
เด
นี่ครับ หมองต่อไปก็สีนี้ครับป้านี่แหละ เพิ่นสิเฮ็ดต่อไปเลย
ว่าตัวเบิ่งดินเนี่ยน้ำบ่มี
เพิ่นสิปลูกหญ้าเพิ่นว่า
ได้เท่านั้นมันดีแล้ว ว่าราคาเนาะ
นี่ครับ งามโพดล่ะครับอยู่นี่ เฮ็ดแล้ว ดินก็งามครับว่าไง
สูบน้ำใส่ตัว
ให้ปิดทางให้หน่อยให้ต่อแล้ว
แข็งคน
<laughs> เพลงก็มีฟัง หน้าผู้ใดกว่านั้น ฮะอะ
หน้าไอ้จุ่มไอ้จุ่มมัดข้อไหม
เอาบ่แม่นหน้าพ่อไอ้นั่นบ่หน้าพ่อไอ้นั่นอยู่ไส
บักยังก่อนนะ ปัจจุบันเมา ลูกสาวเราบักยังก่อนอยู่บ้านท่าโพดไหม บักยังซื้อมัน
พูดอ้วนดำพุ่งอ้วนดำๆบ่
มันดำสูง
ไอ้เอียงก่อนเนาะ ไป
ซื้อซื้อบ้านนอกบ้านนอกดอกชนบทดอกซื้อ
ไปจำซื้อแล้วบ่ได้ดิ
ซื้อสมัยโบราณไหม
เห็น อิหยังบุ เห็นอยู่มันเห็นอยู่เฮียนบักกันม่นอยู่
ไปเฮาเข้าบ้าน อันนี้ที่คะแนนล่ำล่านะครับเด้อสิล่ำล่าเข้าบ้านเข้าซ่องแล้วครับเด้ออยู่เด็กบ่ได้ เมียถามหาแต่มันยาก เออ
เลขมาได้ก็สิบอกว่าเลขมาได้ก็
เร็วๆนี้ รอสักครู่ อืม
ป้ามาถ่ายแล้วก็ครับถาถาแล้วก่อนใกล้มือสิบอกหมดแล้วครับ
รอสักครู่
หันไปติดตามไปก็แจ็คสีใดเรียกครับสามตัวตรงๆขึ้นมา
แม่น ไอ้ไม่งวดรถกับเบิ้ลงวดรถงวดนี้ละ
มีหน้าขายหน้าวะดิ
เออเมื่อขายหน้า อืมของเก่าก็ขายไปอีเมียนนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกประเด็นไปกันนะ
ฮะ
บอกบอกบอกไปอีกบอกไปอีก
เออว่าว่าว่าของเก่าไอ้อีเฮียนข้าวขาย เออ
เปียงไว้เดือดงานบ่
เออด่าดู จมเป็นเป็นพี่น้องเอ้ย กลับเลยครับเด้อ
ไปบอกไปไปบอกไปบอกไปไปบอกอยู่เฮียนไหนพูดนี่ไหนยินในเปียง
ผู้อื่นพ่อกันไหน ไปป้าเมีย
ไปแล้วครับป๋าอ๋อง
มือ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 เจอกันไหม
คันผู้เฮียนนี่ยินสิว่าหูรูปซะบ่ ไปแล้วครับ เรื่องหมดติ๊กหนาไหมล่ะ นี่ครับ เนี่ยคนที่ปลูกอันที่เป็นหญ้าอย่างหญ้าหญ้าอ่อนหญ้าบานครับ นี่ครับ ทีเพิ่นทีเพิ่น ครับงามครับที ดินงามงามครับแต่อันมองหันเป็นเป็นโพนครับมองเพิ่นนั่งว่าหัน หันฝนบ่ตกออกยากก็หรอครับฝนตกมาซึมใส่ ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
โอนบ๊ายบายฝนที่เพิ่น <laughs> โอ้ธรรมดา
พรุ่งนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
<laughs> โบกมือลำลาพร้อม
แล้วเจอกัน
นี่แหละครับหญ้านี่แหละ เพิ่นสิปลูกครับอยู่ในป่านั่นก็มีครับป่าทางพุ่น อันนี้ขั้นเดียวกันนะครับ เสียนู่นครับนะเสียนู่นครับ นี่ครับตอนหนึ่งเอาบ่ออกเลย ต้องเอาไมโครครับ เอาหากออกอยู่ครับแต่หางบ่ติง เอิ้นต้นหยังต้นหว้ามั้งครับต้นหว้า ตอหว้า เบิ่งครับ ปรับบ่ได้ครับทางมันสูงครับต้องไล่ดินลงมาอีกครับ ทางพุ่นอันนั้นเพิ่นก็สิเฮ็ด เป็นทางเอาล้อเข้านาครับสิแต่งให้เพิ่นใหม่ ปั้นดีๆแต่งให้เพิ่นใหม่ จักสิแล้วง่ายบ่บุครับรถคันเดียว เป็นเป็นพี่น้องกันครับเป็นย่าเป็น อันนี้กัน อันนั้นเพิ่นก็เฮ็ดแล้วครับของ ทางพุ่นครับ ของเจ้าของอันรถ ไถคันนั้น เพิ่นปลูกหญ้ากันครับ เพิ่นปลูกแล้วครับนั่น ที่ประมาณสี่ไร่ครับ ฝนตกมาครับบางหันก็เลยหยุด บางชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ ครับนี่แหละครับอันของ เสี่ยตองครับเจ้าของรถ เพิ่นปลูกหญ้าครับนี่ เป็นหญ้าหวาน ยกร่องครับยกเฮ็ดเองยกเองซุแนวครับ บาดาลตัวนี้ นี่ครับ แต่ว่าเฮ็ดประมาณสองสองไร่กว่าสามไร่นี่ มาเฮ็ด แถวอำเภอทุ่งเขาหลวงครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ สอบถามได้ครับ นี่ครับ ในอำเภอทุ่งเขาหลวงติดต่องานนะครับ สอบถามงานสอบถามเลยครับ ราคากันเองครับผม ช่วงนี้โควิดครับ สอบถามกันได้ครับ ถ้า สนใจจั่งใดก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผม นี่ครับ ก็ถือว่างามอยู่ครับ นี่ครับ สัมภาษณ์ป๋าไว้แล้วป๋าว่า อีก มื้อสองมื้อครับแล้วสิบอกเลขเพิ่นฝัน ว่ามีคนมาบอกเลขครับตั้งแต่เพิ่นเอาโพนนั้นลงครับ จั่งใดรอติดตามชมครับว่าเพิ่นสิได้ตัวใด มักบ่มักก็ว่าจั่งว่ากันครับถืกบ่ถืกก็ แล้วแต่ผู้มักซื้อครับ ครับมื้อนี้ก็ ฝากกดไลค์กด ติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ